สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป random กันในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณชอบ เขาเอาคุณไปพูดให้คนอื่นฟังว่ายังไง คนที่คุณชอบอ่ะ เขาเอาคุณอ่ะไปพูดให้คนนั้นคนนี้ฟังไปในทางไหน เราก็มาเริ่มกันนะคะ อิติอรหัง ทิพพะจักขุ วิโสทายิ อิติอรหังทิพพะจักขุวิโสทายิ เขาบอกว่าคุณเป็นคนทำบุญ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณา เป็นคนชอบทำบุญสุนทาน เป็นคนชอบทำบุญ เป็นคนใจดี เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งเก่งเลย เขาบอกว่าเขาเคยทะเลาะกับคุณแรงๆด้วยนะ เขาบอกว่าคุณน่ะบล็อกเฟซบุ๊กแล้วก็ไม่ยอมคุยกับเขา เคยทะเลาะกันแล้วคุณน่ะบล็อกเฟซบล็อกไลน์ ปฏิเสธที่จะคุยกับเขา เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่หน้าตาดีมาก หน้าตาดีอ่ะ เขาบอกกับเพื่อนเขาว่าเขาอยากจะขับรถมาหาคุณ อยากจะเดินทางมาหาเนี่ยแหละ เขามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ได้รักเขาแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าหึงหวง เขาอยากจะรู้แค่ว่าตอนนี้คุณน่ะได้คบหาอะไรกับใครจริงจังหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาอยากรู้ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็หาเงินได้จากต่างประเทศ เป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็สามารถหาเงินได้ทั่วโลก เป็นคนมีความสามารถ เขาบอกกับเพื่อนเขาว่าคุณน่ะเป็นคนที่บ้างานแล้วก็คิดเรื่องเงินเป็นหลัก เขาบอกกับเพื่อนเขาว่าเขาอยากจะคืนดีกับคุณ ทีนี้เราก็มาดูว่า บุคคลผู้นี้ที่ บุคคลผู้นี้ที่เขา พูดถึงคุณเนี่ยเขาทำอาชีพอะไร เราก็มาเริ่มกันนะคะ อิติอรหัง ทิพพจักขุ วิโสทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุ วิโสทายิ เรามาดูว่าคนที่เอาเรื่องของคุณไปพูดให้ อ่า เพื่อนเขาฟังเนี่ย เขาทำอาชีพอะไร เป็นคนทำอาชีพอะไร โอ้ไพ่ดีมากเลยค่ะ คนคนนี้เป็นเจ้าของบริษัท เป็นเจ้าของร้านอาหาร เป็นคนรวย เป็นคนที่มีบ้านของตัวเอง เป็นคนรวย เป็นคนรวย มีบ้านของตัวเอง เป็นคนที่มีฐานะทางด้านการเงินมั่นคง คนคนนี้อาจจะเป็นนายแพทย์ เจ้าของบริษัท ผู้พิพากษา เจ้าของร้านอาหาร เจ้าของบริษัท ผู้พิพากษา นายแพทย์ที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีบ้าน มีตังค์ คนคนนี้รวยมาก บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เป็นคนที่หลงเสน่ห์คุณมากอะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณตัวคุณน่ะ เคย เคยรักเขา คนคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนมีเสน่ห์ อันนี้เป็นงานบริการทั่วไปนะ เป็นแบบงานบริการน่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหาร เป็นเจ้าของผับ เจ้าของบาร์ งานบริการลูกค้า อันนี้คนทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์ ใบแรกเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท เป็นหมอได้ ใบแรกนะ เป็นหมอ เป็นเจ้าของบริษัท เป็นคนรวย คนที่มีธุรกิจส่วนตัว คนที่มีบ้านของตัวเอง อันที่สองเนี่ยงานบริการ เนี่ยงานบริการพวก อ่า งานบริการทั่วไปอ่ะ พวกแคชเชียร์ พนักงานขาย เอ่อ ไกด์ เป็นพวกงานบริการอะ เช่น เป็น อ่า โอเปอเรเตอร์ เป็นโอเปอเรเตอร์ เป็นมัคคุเทศก์ งานบริการ งานโรงแรม งานต้อนรับ งานต้อนรับ งานโรงแรม งานโอเปอเรเตอร์ งานบริการ ประชาสัมพันธ์ เป็นคนที่ทำงานด้านคอมพิวเตอร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ เป็นคนที่ทำงานกับคอมอ่ะ เช่น เป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์ เป็นวิศวะคอม เป็นคนเขียนโปรแกรมอะไรแบบเนี้ย เป็นคนที่ทำงานด้านคอม ทำงานด้านบริการ เป็นคนรวย อันนี้จะเป็นพวกงานบริการทั่วไปอ่ะ พวกขายของออนไลน์ก็ได้ พนักงานต้อนรับก็ได้ แบบเนี้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ